อาหารต้องห้ามน้องแมว ได้แก่ ช็อกโกแลต อะโวคาโด องุ่น ลูกเกด ถั่วแมคคาเดเมีย กระเทียม หัวหอม ของที่มีรสเค็ม เครื่องดื่มคาเฟอีน นมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัว ยาของคน สารที่ให้ความหวาน ไซริทอล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มะเขือเทศ ผักบุ้ง กุยช่ายก็ห้ามนะครับ ลอง search เป็นความรู้กันนะครับ
หนูชื่อมงคลจ้า เป็นแม่ของจินดา กำลังสอนลูกๆเล่นมือถืออยู่จ้า เมียวเมียว
วันนี้แอดแอดหิวมากมากไม่รู้จะทานอะไรดีนะครับ อาหารสดที่เหลือในตู้เย็นก็จะมีมะเขือเทศ พริกหนุ่ม ไส้กรอก ซอสมะเขือเทศ และซอสพริกเท่านั้นเอง อืม สงสัยต้องหาผู้ช่วยซะแล้วครับ อ่าฮะ เจ้าเหมียวจินดาพาหนกตื่นพอดีเลย เราต้องขอความกรุณาเจ้าเหมียวจอมแก่นตัวนี้ซะแล้วนะครับ จินดาพาหนกมาเป็นเชฟผู้ช่วยให้แอดแอดสักหน่อยนะครับ
ได้เลยแอดแอดจินดาเมียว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 ไปเรียกพรรคพวกมาให้นะ พี่มะเขือเทศ พี่มะเขือเทศอยู่ไหนอยู่ไหน พาเพื่อนๆมาเยอะๆหน่อย แอดแอดหิวแล้วเมียวเมียวโอ้ยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วเข้าหนีเร็วเข้าอย่าให้คนจับได้นะ
จินดาเร็วๆพาคินจับไว้ให้แล้วมะเขือเทศเต็มไปหมดเลยจินดา
หนีเร็วเข้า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 โอ้ยพากินเก็บมะเขือเทศมาได้เยอะแยะเลย
ใช่ใช่จินดาแอดแอดจัดการหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย จินดาเก่งมากๆเลย อุตส่าห์รวบรวมอาหารได้จนครบเนี่ยรอให้ร้อนจนได้ที่ แล้วก็คลุกเคล้า พอเริ่มมีกลิ่นหอมเราก็มองดูเลยครับว่ามันเกรียมพอหรือยังครับ ถ้าเกรียมได้ที่แล้วก็ยกขึ้นได้เลยเป็นไงล่ะ เกรียมหอมน่ากินไหมล่ะต่อไปเราก็มาเตรียมซอสกันนะครับ ก็เริ่มจากใส่ซอสมะเขือเทศแล้วตามด้วยซอสพริกเลยครับ แหมพากไปก็หิวไปนะครับ อะไรมันจะพอดีคำขนาดนี้กลืนน้ำลายเอื้อกๆแล้ว อาอาอ้ำ
แอดแอดมัวแต่ทำเสียงหล่ออยู่นั่นแหละ จินดาเขียนเองเลยแล้วกัน
จินดาไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแอดแอดเขียนให้เอง
นี่ไงนี่ไง เขียนเขียนสไลด์สไลด์เขียนเขียนสไลด์สไลด์ทำเป็นหรือเปล่าล่ะแอดแอด แอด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 เขียนไม่เป็นหรอก ต้องให้จินดาเขียน สไลด์สไลด์เขียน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 สไลด์สไลด์อ่ะเป็นหรือเปล่าแอดแอด
โอ้โอ้โอ้ยจินดาอย่ากัดอย่ากัด
สไลด์สไลด์เขียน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 สไลด์สไลด์อ่ะเป็นหรือเปล่าแอนแอด
โอ้โอ้โอ้ยจินดาอย่ากัดอย่ากัด โอ้โอ้โอ้ยจินดาอย่ากัดอย่ากัด เพื่อนๆกลับไปดูเอาเองนะครับว่าใส่อะไรบ้าง ขอบคุณมากครับที่ติดตามเรา Cat to You พิมพ์ Cat to You Search ได้เลยครับ